เอ็มเล่ามีคนตายจากฉีดวัคซีนแต่ไม่ออกข่าว-แล้วกล้าฉีดไหม ยังคงอยู่ในประเด็นร้อนแรงที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางสำหรับวัคซีนโควิด-19 ช่วงนี้เราจะเห็นเหล่าดารคนดังออกมาโพสต์ภาพฉีดวัคซีนและเชิญชวนทุกคนไปมาฉีดวัคซีน จนเกิดประเด็นถูกจับตามองจนเกิดดราม่าเกิดขึ้น ทั้งนี้ยังเกิดการถกกันสนั่นเรื่องยี่ห้อวัคซีน ล่าสุด เอ็ม บุศราคัม ลูกสาวคนโตของหม่ำ จ๊กมกได้เปิดโอกาสให้ทุกคนถามคำถามเธอได้ผ่านสตอรี่ไอจี โดยพบว่ามีคนหนึ่งถามว่า พี่เอ็มกล้าฉีดซิโนแวคไหมคะทางนี้กลัวค่ะบอกตรงๆเห็นข่าวแล้วไม่กล้าจริงๆเอ็มตอบว่าตอนแรกไม่กล้าค่ะแต่ตอนนี้คงต้องกล้าฉีดเคยคุยกับคุณหมอนานมากสมัยที่มีโควิดแรกๆและยังไม่มีวัคซีนคุณหมอพูดว่าโควิดก็เหมือนไข้หวัดใหญ่แต่สายพันธุ์ใหม่ที่ยังไม่มีวัคซีนรองรับ คนยังไม่มีภูมิจะสู้กับมันและวัคซีนทุกตัวก็มีคนตายจากการฉีดวัคซีนเพียงแต่ไม่ได้ออกข่าว ถ้าออกข่าวเราก็คงไม่กล้าฉีดเหมือนกัน จะฉีดไหม กล้าไหม คงต้องกล้าฉีดเพราะไม่มีตัวเลือกฉีดเพราะเราอยากมีภูมิอย่างน้อยๆก็ป้องกันได้ในระดับหนึ่ง ในอนาคตอันใกล้หากมีวัคซีนตัวเราคุ้นหูกันเข้ามาในไทยแล้วก็จะเสียตังไปฉีดอีกค่ะ